บางคนก็มาในครอบครัว มาจากครอบครัวที่อบอุ่น มีแต่คนคอยซัพพอร์ตเจ้าของอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีพื้นฐานความอบอุ่นมาตลอด มันเลยบ่ฮู้ทุกข์ฮู้ยาก ฮู้ความลำบากพอปานใด พอมามีลูกมีเมีย มันก็เลยต้องมีแต่คนมาชักจูง แล้วก็เป็นผู้นำอยู่ตลอด มันบ่ค่อยกล้าตัดสินใจอิหยังมากมาย จั่งซี้ก็มีเด้พี่น้อง แต่บางคนมาจากครอบครัวที่บ่ได้อบอุ่น แต่พอได้ลูกได้เมีย แอคทีฟเจ้าของ เฮ็ดให้เจ้าของก้าวหน้า พาลูกพาเมียได้อยู่สุขกินสำบาย ให้องค์กรให้คนรอบข้างอยู่สุขสบาย เผื่อแผ่ไปถึงหลายๆ คู่หลายๆ คน เป็นตัวอย่างที่ดีๆ ให้สังคม คือจั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ แม้ว่าถึงว่าไผสิว่าหยังกะซ่างว่าอดีตที่ผ่านมาบ่มีหยังไปอยู่กับลูกกับเมีย มันก็บ่ได้มีอิหยังเด้ล่ะพี่น้อง มันก็บ่ได้มีอิหยังผิดแปลก ถึงเพิ่นสิมีหรือเพิ่นสิบ่มีเนาะ แต่ถามว่าเพิ่นมีบ่ เพิ่นมีพอโตของเพิ่นคือกัน แต่ว่าเพิ่นสิเว้าน้อยเว้าหลายนั่น มันบ่มีไผฮู้นำดอก แต่เพิ่นบ่ได้ไปแต่โตแท้แน่นอนพี่น้อง หลายๆ คนก็สิบอกว่า อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่อดีตอยู่กับเมียเนี่ย มาแต่โต เชื่อได้แน่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบ่ได้ไปแต่โต ลาวไปกับความดังความปังของลาว เงินในบัญชีของลาวบ่ต่ำกว่าล้านล่ะพี่น้อง พูดถึงว่า แต่สิน้อยสิหลายนั้นเฮาก็บ่ได้ฮู้เนื้อแท้เนาะ เพียงแต่ว่าเพิ่นเว้าต่อๆ ต่อๆ กันมา แล้วก็เป็น FC เพิ่น แล้วเบิ่งเพิ่นเว้า บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งอดีตเมีย หรือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ลาวก็เว้าออกมาให้ฮู้ให้เห็น แต่พอเลิกกันแล้วอาจสิไปใส่ไฟกันจั่งใดนั้น เฮาก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเนาะ แต่ว่าถ้าคนอื่นเข้ามาในชีวิตของอดีตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ แล้วก็มาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ มาแต่โต เพิ่นน่ะยังมีนู่นมีนั่นมาอยู่เด้ อย่าเปรียบเทียบกัน ถ้าเปรียบเทียบคุณจะต้องเก่งกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถึงจะเปรียบเทียบได้ แม่นบ่พี่น้อง อันนี้ลินบ่ได้หมายถึงไผเด้ เพียงแต่ว่าบางเทื่อการเว้าการจา หรือว่าการอิหยัง อย่าไปเปรียบเทียบกัน คนใหม่คนเก่า แม่นบ่ แม้เพิ่นสิเว้าหรือบ่เว้าก็ซ่าง เห็นแชร์ๆ กันมาเนาะ ก็เลยได้ว่า เออ เป็นหยังคือต้องเปรียบเทียบ ถ้าก่อนคุณจะเปรียบเทียบเนี่ย คุณจะต้องฮู้เด้ ว่าคุณน่ะเฮ็ดได้ส่ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือยัง คุณเฮ็ดได้ส่ำอดีต สามีของเขาหรือยัง แม่นบ่ คุณจั่งค่อยเว้า คุณจั่งค่อยว่า คุณจั่งค่อยโพสต์อิหยังลงไป แม่นบ่ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังบ่ทันเก่งทางหยัง ยังบ่ทันได้อิหยังมากมาย อย่าฟ้าวเว้า เพราะว่าเฮาบ่ฮู้อนาคตข้างหน้าเนาะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ดอก ความคิดของไผของมัน เห็นแชร์ๆ กันมาเลยก็เลยว่า อ้าว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบ่ถึงสิมาแบบใดก็ซ่างเถอะแม่ ตอนลาวเลิกกับเมียลาวก็เบิ่งเถอะแม่ เบิ่งแค่นี้ล่ะคนเฮา ถ้าสิบอกว่าอยู่กับเมียแล้วจั่งค่อยร่ำจั่งค่อยรวย ถ้าบ่แม่นมีบารมีเมียคุ้มหัว ก็บ่ร่ำบ่รวย ก็บ่ได้ย่างมาฮอดปานนี้ คนเฮานะ ถ้าเอาบารมีเมียมาคุ้มกะลาหัวอยู่ หรือว่าเดินนำบารมีของเมียจั่งซี้ พอเลิกกันนี่จะบ่ดัง จะบ่ดัง จะบ่ปัง มันก็จะดับอยู่เลย แม่นบ่พี่น้อง แต่นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเลิกจากอดีตเพิ่นมาแล้ว เพิ่นแฮ่งร่ำแฮ่งรวยกว่าเก่า เพิ่นแฮ่งรุ่งแฮงกว่าเก่า เพิ่นแฮ่งแบบ อื้อหือ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ปีเดียวนะสร้างฐานะได้เป็นหลักเกือบพันล้านแล้ว พี่น้อง มีไผเฮ็ดได้แน่ จั่งซี้เหรอ เขาว่า จั่งซี้เหรอ ว่าแบบต้องเป็นบารมีเก่าของเมีย มันบ่แม่นแล้ว ต้องเบิ่งกันแค่นี้ คันบ่เบิ่งกันเลิกหั้นเนาะ เบิ่งกันแค่นี้ละ ช่วงที่เลิกกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าบ่เก่งแท้ บ่มีบุญบารมีแท้ รับรองว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้มาถึงปานนี้ F2 FC บ่ได้ฮักถึงปานนี้ เปรียบเทียบแค่นี้ละ ถ้าเกิดว่าบ่อยากเปรียบเทียบหลาย ให้เปรียบเทียบกันแค่นี้ ช่วงระยะเส้นสีแดงที่เลิกกันแค่นั้นล่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้อวยไผหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพียงแต่ว่าเฮาก็ต้องมองเป็นกลางหั้นเนาะ ก่อนสิเปรียบเทียบว่าแต่อดีตก็บ่ได้มีหยังมา มาอยู่นำกันจั่งค่อยร่ำค่อยรวย คนเฮาถึงมีเงินมีทองมาอยู่นำเขาได้ ถ้าเกิดว่าบ่มีหัวสมอง บ่มีความฉลาด บ่มีความกระตือรือร้นในชีวิต บ่มีทางรวย บ่มีทางเจริญก้าวหน้าดอกพี่น้อง ให้มีเงินเป็นหมื่นๆ ล้านมันก็บ่รวย ถ้าคนเฮาบ่ฉลาด มันก็กินแต่เงินเก่าเท่านั้นล่ะ มันก็หมดไป แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบ่ท่าแต่เงินเก่าเด้ เพิ่นหามาใหม่มาใหม่เรื่อยๆ จนซุมื้อนี้สิเป็นพันล้านแล้ว เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเปรียบเทียบกันได้จั่งใด มันทิ้งระยะห่างกันเกินไปแล้วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทั้งนี้กับทั้งนั้นก็แล้วแต่ดอกละว่า เฮ้ย มาเบิ่งอันนี้ดีกว่า บ่ต้องไปเว้าหลายใหญ่ห่าง ลินไปเห็นคลิปน่ารักน่ารักมาเนาะ ตอนที่เพิ่นไปวันเกิดของเจนนี่ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนาะ เห็นเพิ่นมีมุมโมเมนต์น่ารักน่ารักกับน้องเบส ตอนเพิ่นเมาเพิ่นระบายความในใจจั่งใดกับน้องเบส เบส คำสิงห์หั้นนะพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ลินเห็นแล้วลินก็เอ้ยเขิน เบิ่งแล้วน่ารัก เพราะว่าลินน่ะมักทั้งคู่ ลินติดตามเพิ่นทั้งคู่มาโดนแล้วหั้นนะ อย่างน้องเบส คำสิงห์ ลินก็ติดตามตั้งแต่พ่อเพิ่นต่อยมวยพุ้น ลินมักติดตามพ่อเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเป็นนักมวยหนุ่มๆพุ้นน่ะ จนมาถึงลูกเพิ่น ลินก็ติดตาม คอยติดตามอยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆนะ ฮักลูกของเพิ่นน่ะนะ มักความเก่ง ความกล้า ความฉลาด ความกตัญญูของน้องเบส คำสิงห์ น้องเบสกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ มันจะมีลักษณะคล้ายๆ กัน แต่ว่าแอบเชียร์อยู่เด้อพี่น้อง ถ้าแม่นสองคนนี่โคจรแล้วมาอยู่นำกัน เฮาก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้เพียงแต่ความฝันเล็กๆ ของพวกติดตาม คือว่าแนม เฮาบ่ฮู้เนาะ อันเนื้อแท้คืออิหยัง ทุกสิ่งอย่างมันก็ต้องคนสองคนเนาะ เพียงแต่เว้าซื่อๆ เนาะว่า ถ้าเกิดว่าคนเก่งกับคนเก่งโคจรมาอยู่นำกัน มาเป็นครอบครัวเดียวกัน คิดเบิ่งว่ามันสิรุ่งสิรวยขนาดใด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เก่ง น้องเบส คำสิงห์ก็เก่ง แต่ว่าหลายๆ คนก็เก่งอยู่หั่นล่ะพี่น้อง หากแต่ว่าหมายถึงว่าเห็นเพิ่นสนิทชิดเชื้อกันหั่นนะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหมู่กันดอกพี่น้อง แต่ว่าลินก็แอบเชียร์ซื่อๆ อุ๊ย บ่ต้องเว้าโดน ไปเบิ่งนำกันจ้า
ฉันเคยเจอคนดัง ดังมากกว่าเบส คำสิงห์นะ แต่เชิดแต่ฉันไง แต่อีเหี้ยนี่แม่งไม่เคย
ไม่ มันมีคำว่าขายแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เข้าใจได้
อ่ะ เพื่อนฉัน เพื่อนรักฉันอะ ไม่เคยเชิด ไม่เคยแบบว่าไม่นู่น ทุกเทศกาลที่ฉันปิ๊งไปนะก็จะตอบตลอด กลับกันกับคนที่มันดังมากกว่านางอะ เชิด แต่ว่าสำหรับเพื่อนฉันคือ ไม่เชิด ซัพพอร์ตฉันทุกเรื่องราว มีข่าวมีข่าวอะไรทักมาว่า เอ้ย เป็นไงนะนี่ กดไลค์กดคอมเมนต์อะไรนี่ อะไรเงี้ย
มันอาจจะขี้เผือกก็ได้
ไม่ มึงเพื่อนกูอีสัตว์
ไม่ได้ทักไปอะไรหรอก เผือกอยากรู้
เนี่ย เขาบอกว่าเธอจิ้นกันจริงปะ Yes เธอต้องกู แต่ว่าเพื่อนเราเป็นห่วงเราไง ฉันก็รักนางว่า ทุกเหตุการณ์ฉันมีดราม่าอะไร ฉันทักไปนะนางตอบ ตอบช้าบ้างเร็วบ้างแต่ว่าก็ตอบ
แหม ตัวเองตอบเร็วมาก
ฉันก็รู้สึกว่า ไม่ ฉันรู้สึกว่า นางเป็นคนที่จริงใจ ไม่ นางไม่ใช่คนที่คบกันเพราะว่าคนรู้น้อยหรือมาก แต่ฉันดังนะกับนางนะ แล้วดีกรีนางก็คือ
เธอดังค่ะ
มึงพูดอยู่ โอเค มึงพูดอีสัตว์ พูดก่อน แต่ฉันนะ ฉันพูดตามดังภาคอีสานก็จริงแต่ว่าคนดูในส่วน 40,000 แต่ว่า ในภาคกลางฉันไม่ได้ดัง แต่ว่านางก็ยังแบบว่า เออ คบฉันแบบว่านั่นนี่นู่นแบบ เออ เธอเป็นไงบ้าง ไปกินข้าวกันวันเกิดอะไร โอเค ฉันโอเค รู้สึกว่าอีนี่คบได้ จริงใจได้ อันนี้เก็บไว้ดูคนส่วนตัว
ลงไม่ได้
ได้ ลงไปเลย แต่ว่าบางทีมันก็แบบว่าอาจจะแบบว่าบอกไปแบบว่าคุยกันเยอะมาก
พูดวนนะเนี่ย พูดวนนะเนี่ย
พูดวนนะ
หน้าแดงนะเนี่ย
ไม่ก็
ตาเยิ้มนะ
มันก็เป็นน้อง
ลิ้นม่วงแล้วนะ
แต่ถ้าฉันคือเบี้ยเสียงคบได้คนดี คือไม่คบคนเพราะว่าชื่อเสียง เพราะว่าฐานะ เพราะว่าเงินทอง ฉันไม่มีอะไรเลย ไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรหรอก แต่ว่านางแบบว่าได้พูดตามนางเยอะกว่าฉันเยอะมาก แต่ว่านาง inbox ฉันตลอด คนดีแต่เราคบได้ คนดูที่นี่คือคบได้